สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่นาคาชาแนลนะครับผมกับกระผมบ่าวนาคานะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงอีกหนึ่งกิจการของบ่าวนาคานะครับผม ว้าวซะยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ กิจการที่ว่านะครับนั่นก็คือกิจการเผาถ่านครับพี่น้องนี่ <laughs> ครับนี่คือฟืนนะครับที่บ่าวนาคาและก็หุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับที่เพิ่น ตอนนี้บ่อยู่นะครับ แต่พากันตัดนะครับ มากองไว้เพื่อ ที่ รอเข้าเตาเผานะครับ ตอนนี้ก็เผาอยู่เตานี้นะครับ ซึ่งไฟข้างในกำลังไหม้นะครับผม ถ้าช่วงที่ไฟกำลังไหม้ทางในนะครับเราก็ ค่อยๆรีก็คือหมายถึงปิด ปล่องไฟนะครับแล้วก็จงไว้น้อยๆให้อากาศมันเข้าน้อยๆนะครับ ถ้าเข้าไปหลายนะครับ ฟืนข้างในเราก็ไหม้เร็วแล้วก็เฮ็ดให้ถ่านเรามันได้น้อยนะครับ จงไว้น้อยๆนะครับให้มันค่อยไหม้ค่อยไหม้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ปริมาณถ่านก็สิหลายแล้วก็คุณภาพถ่านนะครับก็สิดี นะครับก็คือ มันไหม้ทนนะครับไปดังมันก็บ่เบิดง่ายนะครับผม อันนี้คือเป็นเตาดินนะครับเตาแบบสมัยโบราณนะครับผม ตอนแรกมี2เตาครับตอนนี้เหลือเตาครึ่งครับ <laughs> ก็คือเมื่อวานนะครับผมมัน พังไปเตาหนึ่งนะครับ ว่าสิเรียกรถดับเพลิงอยู่ครับเมื่อวานนี้นะครับ สาเหตุที่มัน พังเพราะอิหยังครับก็คือ นี่แหละครับก็คือเวลาเตามันเริ่มไหม้จั่งซี้นะครับ พอดีบ่าวนาคาบ่ได้มารีตรงนั้นนะครับรีตรงปล่องไฟนะครับเพราะว่า มันติดตอนกลางคืนครับเตาในเมื่อคืนนี่นะครับ ก็เลย เมื่อคืนที่แล้วนะครับก็เลย บ่ได้มารีนะครับมันก็เลยไหม้แห้งนะครับมันก็เลยแตก พอเตานี่มันเป็นเตาที่ มีแต่ไม้ใหญ่ๆนะครับเอาลงไฟมันก็เลยแห้งนะครับ เลยเอาบ่อยู่ครับพี่น้อง สุดท้ายนะครับก็เลย พังนะครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวปั้นใหม่ <laughs> และอีกไฮไลท์สำคัญสำหรับมื้อนี้นะครับที่สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมก็คือ นี่เลยครับ หลายๆคน อาจสิสงสัยว่าคืออิหยังนะครับแต่หลายๆคนก็คือสิรู้แล้วนะครับผม แม่นแล้วครับผมกำลังต้มเหล้าครับโอ้ย <laughs> บ่แม่นนะครับนี่คือการสกัดเอาน้ำส้มควันไม้ครับผม นี่ครับกำลังหยดติ๋งๆครับพี่น้อง ให้เบิ่งหยดนิดนึง นี่ครับคล้ายๆ ตอนเฮากรีดยางนะพี่น้องเนาะ <laughs> หยดติ๊งๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำลังครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาใส่บ่โดนปานใดนะครับพี่น้อง ไฟกำลังติดครับ สำหรับหลักการง่ายๆนะครับผม ก็คือของบ่าวนาคาเนี่ยก็สิมีท่อใยหินขึ้นจากพื้นนะครับ ฝังไปนิดนึง ขึ้นจากพื้นมาประมาณ 70 ถึง 80 เซนนะครับ แล้วก็สิมีของอนะครับ ของอสังกะสี ของอตัวนี้นะครับ เก็บได้จากถังขยะโรงเรียนนะครับ น่าจะเป็น <laughs> ท่อน้ำฝนนะครับ ที่เขาไปถิ่มนะครับผม แล้วก็มาต่อกับสังกะสีแผ่นเรียบนะครับ ซึ่งม้วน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  แล้วก็เอามาต่อกันครับ สังกะสีแผ่นเรียบสิประมาณสามท่อนนะครับ สามท่อน แต่ว่ายิ่งยาวยิ่งดีนะครับพี่น้อง ท่อตัวนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ เพราะว่าควันตรงนี้นะครับ สิขึ้นไปผ่านท่อ ยิ่งผ่านโดนเท่าใดนะครับ ยิ่งให้มันเป็นหยดน้ำส้มตัวนี้หลายเท่านั้นนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ส่วนนะครับพี่น้องถ้าอยากได้หลายนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าให้มันพิวนะครับ ทุกหม่องอย่าให้มันพิวนะครับ ให้ควันมันออกกุดเลยนะครับ แต่บ่าวนาคาก็บ่ได้เน้นอิหยังมากมายหรอกนะครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดพอได้ใช้ในครอบครัวเจ้าของนะครับ นี่สกัดมาได้แล้วก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำดำๆนะครับ ซึ่งนะครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ พี่น้องสามารถไปค้นคว้าได้ใน YouTube นะครับ เพิ่นลงไว้ บ่าวนาคาไปค้นเบิ่งแล้วนะครับ คร่าวๆนี่ โอ้ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ สุดยอดนะครับ ประโยชน์เพิ่นหลายอีหลีนะครับ สำหรับน้ำส้มควันไม้นะครับ หลักๆนะครับ ก็คือเอามาใช้ในการเกษตรนะครับ ก็คือเอาไปฉีดนะครับ เพื่อเป็นเกราะป้องกันโรคและแมลงให้กับพืชนะครับ ช่วยไล่แมลงนะครับ เป็นฮอร์โมนพืชได้นะครับ เพราะว่ามันสกัดจากธรรมชาตินะครับ สำหรับไปใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็เอาไปดับกลิ่นเหม็น กลิ่นอับต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นกลิ่นของห้องน้ำนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ รวมไปถึงที่จำได้นะครับ เพิ่นว่าเอาไปสระผมก็ได้ เอาไปชโลมรักษาแผลก็ได้นะครับ ประโยชน์หลายนะครับ สำหรับน้ำส้มควันไม้นะครับ พี่น้องก็ลองไปค้นคว้าเบิ่งนะครับ บ่าวนาคาก็จำมาได้บ่เบิดนะครับ เพราะว่าประโยชน์มันหลายมหาศาลอีหลีนะครับ ก็คร่าวๆก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จัดให้ละเด้อพี่น้อง สำหรับท่านที่อยากสิเบิ่งวิธีการสกัดเอาน้ำส้มควันไม้นะครับ จากเตาถ่านนะครับ ก็จัดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครับเป็นจั่งใดครับพี่น้องนะครับถ้าบ่เข้าใจจั่งใดนะครับในขั้นตอนใดพี่น้องก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมกันแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากรู้เรื่องราวดีๆนะครับอยากเห็น เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตแบบอีสานอีสานบ้านเฮานะครับติดตาม YouTube นาคา ชาแนลนะครับหรือว่ากดติดตามเพจนาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์นะครับแล้วพี่น้องสิได้เห็น นะครับวิถีชีวิตของคนอีสานอยู่กันแบบใดนะครับมีคลิปดีๆสิทยอยจัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับบ่าวนาคานาคาชาแนลมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับผม